องมาตลาด มาเบิงเลขตลาดแตกพี่น้องได้มาแล้วดิพี่น้องเลขบ้านโพธิ์เลขตลาดแตกไหมค่ะ
มันเคยโซกเคยหมานอยู่ตลาดนะครับก็เลยมาเอาบรรยากาศอยู่ตลาดก่อนนะครับค่อยเขาว่าแนวทางตัวเลขน้ำกันนะครับ
แมนเพราะว่างวดที่แล้วเฮากับพ่อคุณยายท่านหนึ่งอยู่ตลาดนี่ละเราบอกแนวทางมางวดนั่น
อาจจะมีการบังเอิญก็ได้
สองเก้า ศูนย์เก้าแล้วก็
หกสี่
หกสี่พี่น้องสามเม็ดเท่านั้นบาทนี้งวดนี้ได้มาแล้วเด้อค่ะเด้อได้มาแล้วเดี๋ยวเฮาเข้าไปย่างตลาดก่อนพี่น้อง
มาได้พอผู้พอคนได้ยินข่าวว่ามาแล้วนะครับแต่ว่า
เลข อ่าหาได้พ่อ
ความมันความแก่นนั่นบ่ทันได้แน่นอนนะครับแต่ว่าได้มาแล้วให้พี่น้องได้ยิบ ไว้ก่อนนะครับแต่ว่าที่แน่ๆถ้าฟังวันที่สิบสามอีกว่าจะแม่นตัวเดียวกันบ่นะครับ
อ่าได้เลขมาแล้วพี่น้องปูเล่าเลยบอกว่า วันที่สิบสามจังค่อยสิชัดเจนเด้อว่าสั้น
แอดก็ไปหาเพื่อนมาเดี๋ยวนี้เพิ่งมาก็มาจอดนะครับก็เลยมาเฝ้าสู่พี่สู่น้องฟัง
อ่า แต่ว่าอยู่ในสถานที่นั่นเฮาทายถ้ำบ่ได้น้อยแห่ห้าเนาะ
แมนเงินก็เอาไปแล้วนะครับเสียรายซื้อ
เงินก็นำไปถวายปูแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
ครับ จะตู้ปัจจัยถวายแล้วนะครับ
ที่พี่น้อง เอฟ ซี อัน ถูกหวย แล้วก็ทำบุญกับ ปูเพิ่น
ครับ แล้วก็ว่าสิไปเอาไปเว้าอยู่ไสก็ไปเว้าโลดแต่ว่าอย่าว่าเอาสถานที่ของข่อยว่าซั่น
ก็ได้ อืมเพิ่นบ่เพิ่นบ่ให้ทายถ้ำ
บ่ให้ทายถ้ำนะครับ
พี่น้องเอฟซีก็โปรดเข้าใจเนาะ
ก็เลยว่ามาเป็นเลขตลาดแตกแต่นี้พี่น้องครับเลขตลาดแตกก็แล้วกันเนาะ
เฮาได้อยู่ตลาด
ได้อยู่ตลาดเคยมาอยู่ตลาดก็เลยมาเอาอยู่ตลาดที่ให้น้องได้เห็นน้ำกันนะครับ
<laughs> งวดนั้นเฮาได้อยู่ตลาด
นี่คือลายซื้อนะครับ คุณแม่สุพลนะครับโอ้ยแอป
สุพลพลวาปี
กล้อง คุณแม่สุพลพลวาปีสามร้อยบาทคุณนารีรัตน์แสงมณีหนึ่งพันบาท คุณนำพรนรมาศห้าร้อยบาทคุณเยาวรัตน์พิทักษ์พิรักษาห้าร้อยบาท คุณแม่สงวนห้าร้อยบาทคุณสุภาพห้าร้อยบาทคุณเยาวลักษณ์ ผงสุวรรณกุลสามร้อยบาทร่วมเป็นเงิน สามพันหกร้อย บาทได้ถวายปูเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อ่าตอนถวายก็บ่ได้ทายถ้ำเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า ครับพอได้ทายถ้ำนะครับก็เลยมาทายถ้ำอยู่ตรงนี้นะครับได้มาแล้วเราก็บอกว่าไปว่าเอาอยู่มองได้ก็ว่าแต่ว่าเราว่าเป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับอ่างน้ำมนต์เด้อ
อ่า อ่า เป็นเลขขันน้ำมนต์
นะครับ เดี๋ยวรอวันที่สิบสามนะครับแอดจะให้ลูกสาวหรือว่าน้องเบียว เป็นผู้ไปถามมาให้นะครับ อบอกกับมาหลวงปู่หลวงตาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
วันที่สิบสามเราค่อยสิฟันให้ได้
คอยสิฟันให้ได้เลขตลาดแตกเลขตลาดแตกนะครับเลขตลาดแตกพี่น้องต้องจำไว้ให้ดีนะครับถ้าเป็นเลขตลาดแตกคือเลขสถานที่นั้นๆนะครับให้พี่น้องเข้าใจอ๋อตอนนี้เขาไปเที่ยวตลาดน้ำกันได้เลยนะครับ
ว่าสั่นพี่น้อง งวดที่แล้วเฮามาหมานอยู่ตลาด
มาหมานอยู่นี่ก็เลยมาเอาอยู่นี่นะครับเลยขึ้นซื้อว่าเป็นเลขตลาดแตกก็แล้วกันนะครับ
อ่าบ้านโพตลาดแตกเนาะพี่น้องเนาะไปเข้าไป
ครับ
ย่างตลาด
ไปไปย่างตลาดน้ำกันครับพี่น้องมาครับ คุณย่าจัดนะครับ
ย่างตลาดน้ำกันสะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจังคอยเบิ้งตัวเลขเนาะ ตัวเลขก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวเลาะไปเลาะมาหาพ่อย่าย
มาเจอพ่อใหญ่วี่พอดีพ่อใหญ่วี่
หาพ่อย่ายจัน
ไปจังไดมาจังไดพ่อใหญ่
มานี่ละมาตลาดนี่ละ
พี่โอ้ย ห่วยก็ได้ยินข่าวว่าโชคว่าหมานเนาะ
อืม ตาวี
พี่ งวดนี้ได้ไป
บ่บ่เขาว่าวันที่สิบสามมาสั่น
ได้ไป
ว่า
วันที่สิบสามมันดี
มันบนล่างเลยตีตา
ว่าให้บนล่าง
เอาว่างหันเขา บนเขาเขียนในหาที่สองเขาออกหกที่สองวะ
บุ้ย
เลขสองตัว
เกือบได้สามตัว
ครับได้ศูนย์เก้า
ที่
เลขเลขมัตตบันโพตีตา
วันพ่อวันพ่อ
งวดนี้บ่ท่านได้แมันบ่
ยังยังยัง
อืม
ยังมันได้
เอา
ว่าว่าถึงได้ครึ่ง เดี๋ยวแล้วละฟังเอาพี่น้อง
ปาด ปาดลวดเลาะแหะล้าน
ก็ได้ใส่ได้สอย
เสียดล้าน เดี๋ยวเฮาสิซื้อหยังไปกินแรงบาทนี่
เที่ยวยังล่ะตาวีเจ้า
เราใช้เงี้ยคอยใจทั้งใดว่ามา
บ่ว่า
เอา
พวกสัมภาษณ์เนี่ยผมลืมเมียตัว
<laughs> ถือกเสียดล้านพี่น้อง
เกียรติล้านนะครับนี่ครับ
ถือกทั้งบนทั้งล่างเกือบได้สามตัวว่าสั่น
เลขตลาดแตก เอามือนี่เขาก็มาเที่ยวตลาดแตกที่เก่านะครับ
แต่ว่าเราว่าเราบ่ท่านได้เด้
นั่นเดี๋ยวสุดว่ำแล้วมานี่นี่บ่เอาบ้านเอางามเนาะ นั่งด้านซ้ายพี่น้อง
อ่า
คือเลขน้ำมูเพิ่นบ่ว่า
บักพริก
บ่ซื้อเลขตัว
ที่บ่ซื้อก็ดีบ่ซื้อก็ดีคือกัน
บักพริกปลูกเอง จากสวนสดๆจากไร่เลยตัวนี้เอา กะ
ทราบว่าบ่คือ
กะ
จากไร่เบิด
บ่อยู่
กะซ่าเท่าไหร่
น่ะนะ จากให้จากหน้าเบิด
จากให้จากหน้ามกหยังน่ะแม่ค่ะ
อืม
อันมกปลาซิวจ้าแล้วก็มกไข่ปลา
มกปลา หมกไข่ปลาเอ้าไข่มดแดงเจ้าไว้ใส่
อยู่ในรถ
ตีบ่เน่าแล้วบ่ซั่น
บ่เน่าดอก เอาจกเงิน
เอาโจกเงินบ่ตายไฟบ่โจกเงิน
แม่นจกเงิน เจ้าตัวจก
ต้องมาเฮฮานผู้โจกเงินพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ถือด้วย เปิดไฟ กล้องนะ
เอ้าคือมันเปลี่ยน
แต่ผู้ใดแต่ตาวีถามตาวีเราว่าได้ไปเราว่าบ่ท่านได้
อืม
แต่ว่าเฮาได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว
เฮาได้มาแล้วตัวเลขนะ
ได้มาแล้ว
รอตลาดจากเบิดก่อนจังค่อยเบิ่งตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ค้าเอาเอาบ่จักมาเขาเอาเนาะ จักมาเขาเอาเนาะ เอ๊ะ
มัน
มานี่นิดน้อยๆเป็นยังไงได้ยินมาซอแซ่มายังไงเราแผงลอตเตอรี่คือแผงใหญ่คือแต่
มันมัน
มานแท้
ตัวใดดังตัวใดขายดี
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
มาจังไดเจ็ดสาม
เพิ่นบ่บอกเพิ่นมีมาหาเอา
เอาเจ็ดสามก็ น้ำยูทูบละมาหลายอาจารย์แล้วเด้
บ่ หลายอาจารย์เออแม่นแม่น
แมน
แต่ว่าเมื่อนั้นมาเที่ยวตลาดเมื่อนั้นอาจารย์วิทยาเรา ดึงเจ็ดสามสามเจ็ดกับแปดสาม
อืม
อืม
แต่ว่าเจ็ดสามนี่เกี้ยงแพงแล้วมันบ่ อ่า
เจ็ดสามสามเจ็ด
เจ็ดสาม
เจ็ดศูนย์
เจ็ดสามสามเจ็ดเกี้ยงแพงแล้วพี่น้อง
ศูนย์กับเกียงดิ เจ็ดศูนย์กับมากกว่าหมู่
อืม
อืม ไป ย่างย่างหาแนวกินอีกสักก่อน
หาแนวกินอยู่ก่อน
พาไปพ่อย่ายจัน เมืองตะวีแล้วพ่อแม่บ้านแล้วไปนั่น พูดถือกเสียดล้าน
เห็นไปเห็นไป เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วบอก เห็นแล้ว นี่นะครับ
บ่ละ
โอ้โหแล้วว่าบ่ธรรมดาที่แบบที่ได้บนได้ล่างนี่
ได้อยู่อันเพิ่นหังอัน ล่างเพิ่น โอบเพิ่นซื้อบนบ่ทออันซื้อล่างอะนะซื้อ
อืม
ซื้อคนนั่น
นักล่าง
ซื้อบ่ทอกัน
มานี่ได้มาไปซอแซงมาไป
บ่จ้ะ
เรียกมองว่าน่ะ
บ่จ้ะ
บ่มันบ่
แต่ท่านได้ยินแมันบ่
บ่ท่านได้ยิน
ได้ยินข่าววันที่สิบสามสิให้อยู่ดิ
อ๋อ
จ้ะได้ยินอยู่ไปขาย
สิไปว่ามาในเจ้า
ไปขายเห็ดหมู่บ้าน
บ่
ไปไปอยู่
อืมถือมาจากงวดเราเรียกเจ้า
โอ้ยประตูนั่นแล้วถือฉันบ่ได้ซื้อ
ที่มานี่นับนับได้จากงวดแล้ว
ลูกสาวว่าแม่ไม่ต้องซื้อพ่อซื้อผู้เดียวว่า
อืมแต่เงี้ยนเดียวกันคือเก่าละ
อ๋อ
จ้า
อืม
ก็เลยบ่ได้ซื้อลูกห้ามแล้วเลยบ่ซื้อ
อืม เอาอัน
งวดอันงวดเพิ่นให้อันสิบเจ็ดนั่นแล้ว นอกสิบแปดเนาะ
โอ
หันละงวดนั่นละเบิดหลายเด้นั่น
้ อืม
อืม มีงวดขาดยืนบ่
แม่นมีอยู่
ขาดอยู่สองงวดบ่แล้วว่า
มีอยู่แม่น
อ่ะ
แต่ว่ามีแต่เพิ่นซื้อดอกอันปล่อยให้เพิ่นซื้อ
จ้า
อืม
ฉันเหรอบ่ซื้อแม่ เพราะว่าหามันเสียมันก็สิเสียหลายคนเนาะ
แม่น
งวดนี้ก็สิทุ่มคือเก่าแล้วเนาะคันได้มาเนาะ
ฮ่าฮ่า
เรามีทุนแล้วเด้หรือมีกระสุนแล้ว
จ้า
อ่ะไป
สิซื้ออยู่ละ
เอาขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า
ครับเดินตลาดต่อ
อ่ะ ผู้พ้นโชคพ้นหมานเด้พี่น้อง
เห็นเนาะได้บ่
ถือเครื่องบนทั้งล่าง
เรื่องสิ่งนั้นเข้าใจที่สิ่งนั้นพูดพูดนี้
อ่าพี่น้อง ขณะนี้ก็ย่างตลาดมาพอสมควรแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะโชว์ตัวเลขเบิ้งตัวเลขน้ำกันเลยนะคะ
มามุ่งทั้ง
เลขบ้านโพตลาดแตกวันนี้นะคะ
แตกวันนี้นะครับ
ตลาดแตกแน่ๆงวดที่แล้ว
ตัวไหนนะแอดตัวไหนครับ
งวดที่แล้วหมานอยู่ตลาด
ผู้ใดได้
งวดนี้ก็ได้มาแล้ว
สองเก้าศูนย์เก้าหกสี่
ผู้ใดได้
ฮะ
ผู้ใดได้
ได้โอ้ย เอฟ ซี ได้หลาย เดี๋ยวโชว์
วันนี้ได้ วันนี้นะ
นี่นี่นี่งวดนี้ได้มาแล้วเป็นที่เรียบร้อย
โชว์เลยนะครับให้ให้พกค่าแผง
ให้พ่อค้าแผงลอตเตอรี่โชว์ให้เลข
ช่วยนะ
เลขบ้านโพตลาดแตกเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นเลขอ่าง
งวด
โพได้มาแล้วจะบอกเนี่ยละ
น้ำมนต์นะครับ
เพราะว่ามามาหมานอยู่นี่
ตัวไหน
อืม
มาหมานหมานอยู่ตลาด
มันโทรมาแล้ว
มันพ่อเรียกน้ำมนต์บ่
เอ
แมนแมนเลขอ่างน้ำมนต์นะครับ
มันบ่ทันได้แม่นนั่นของแท้บ่
ของแท้อาจจะเป็นแท้อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ
ของแท้ แต่ว่าวันที่สิบสามวันที่สิบสาม
เราบอกว่าที่สิบสาม อยู่มุมนี้
เจ้าปล่อยอันสามหางนั่นบ่ทันได้
อ่ะ อ่ะ
วันนี้ตีเนี่ยละ
นี่แหละนี่แหละอยู่หนานี่
พี่พี่อยู่นาพี่
ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งบ้านโพตลาดแตกเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วก็คือสองเก้าศูนย์เก้าหกสี่ กับมาพ่อย่ายจันบ้านโพอยู่ตลาดนี่ละ กับเมื่อนี้มันเคยมานอยู่ตลาด
อันนี้วนได้จันได้จอย
อืมจอยนะครับ
บ้านนี้อันนี้ อันนี้พ่อแม่นยายจันเด้อพี่น้องที่ถือกระดาษโชว์ให้อยู่นี่ เป็นยายจอย
จอยได้เพราะมันจัน
เอ้าจันจอยสิพ่อหมานอยู่บ่
อ่า
จอจานคือกันอยู่
จัน
อ่าศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งทอนี่
กับมันตรงในแห่งที่มัน
แต่ว่า หลวงปู่หลวงตาเล่าว่าวันที่สิบสาม เพิ่นสิฟันให้
นี่นี่แต่ว่าแผงเงินหมดแล้ว
วันที่สิบสามจังค่อยสิชัดเจนคือศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่งนี่เพิ่นให้มาจับลอตเตอรี่ไว้สะก่อนว่าสั้น
มีบ่ล่ะ
แต่ว่าของผมนี่ยังอยู่นี่
อ่าพี่น้อง เอฟ ซี มักบอเนาะ
<coughs> มันอาจจะเป็นเลขบ่งามอาจจะเป็นเลขบ่สวยนะครับ
อ่า พี่น้องเอฟ
ช่วยก็ออกได้
ซีอาจสิว่าคือบ่งามแท้เลขตัวนี้เนาะ
บ่แน่แล้วราชการที่สิบเอ็ดเนาะ
บ่ช่วยก็ออกได้
ศูนย์หนึ่งกับหนึ่งหนึ่ง
อืม
เท่านี้ เป็นเลขขันน้ำมนต์แล้วว่า เป็นเลขขันน้ำมนต์เด้อพี่น้องเด้อเลขขันน้ำมนต์ค่ะ บัดนี้วันที่สิบสามจังค่อยจะฟันให้จังค่อยจะชัดเจนเพราะว่าวันที่สิบสามพระสิบวงสรวง
อืม
วันที่สิบสามจะมีพิธีบวงสรวง
จะนำตัวเลขมาฝาก
จะนำตัวเลขมาฝากคือเก่าแต่บ่สามารถทายถ้ำได้มือเพิ่นบวงสรวงเพิ่นบ่เพิ่นบ่อนุญาต เพิ่นบ่อนุญาตค่ะเอา ตัวเลขก็ตามนี่เด้อพี่น้องเด้อให้โชคดีกันสู้คู่สุคน
เอาขอบคุณพรีเซนเตอร์ขอบคุณผู้ผู้ตัวเลขนะครับ
ขอบคุณ ป้าจอยนะคะเพิ่นมาถือกระดาษให้ เป็นพรีเซนเตอร์ให้จอยกับจันค่ายกันอยู่ที่พี่น้อง
<laughs> จอยจันนะครับ
จอยจันเนาะอ่าโชคดีกันสู้คู่สุคนเด้อ
หรือว่าจันจอย
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้
ครับ